สวัสดีครับกวย Channel ครับผมนะฮะ ก็วันนี้นะครับก็ เป็นวัน แซนโพนตานะครับผม ก็ ก่อนที่จะไปเส้นที่ศาลประกำนะครับ ก็จะพาคุณตาบุญมาแสนดีนะครับ หมอช้างครูช้างนะครับ หมอเสบียง อาวุโสนะครับ ไปเส้นศาลปูตาที่ ศูนย์โคตรศึกษาของเราก่อนนะครับผม นะฮะอันนี้นะครับ เป็นศาลปูตานะครับของ ศูนย์โคตรศึกษานะครับ โครงการโลกของช้างหมู่บ้านช้าง ตะกลางครับจังหวัดสุรินทร์นะครับผม
ยายจำโตะย่องจำเตอนะป้า
ครับคุณตาบุญมา แสนดีนะฮะ
มาได้ให้ปลูก
แต่งตัวหล่อครับคุณตา อันนี้เป็นการแต่งกายแบบ การเส้นศาลนะครับ ครับศาลประกำศาลปู่ตานะครับ คุณตาก็จะแต่งกายแบบนี้นะครับผม เราเป็นเอกลักษณ์นะครับว่าเป็นการแต่งกายแบบหมอช้างนะครับ ของชาวกวยอาเจียงนะครับ นะฮะ
อยากจะเจดาหนุไง
แล้วก็
จอกโซปลาเลยอยากจะเจ
<laughs> คุณตาบุญมานะครับ ก็ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
95เขาแล้ว
95 แล้วนะครับผม คุณตาก็คงจะอยู่เป็น 100 ปีนะตานะ
ทำไมไม่สืบทอดหน่อย จะ เหลือให้บางก็หลุดรอดโกจำยอง
นี่เครื่องรางของขลังของคุณพ่อนะคุณตาเนี่ยเยอะแยะครับผม
นั่งออกรายการนะนั่งออกรายการ
เชิญครับผม นะครับเดี๋ยวให้คุณตานั่งยืนนานไม่ได้ครับ
พอแล้วบ่ใช่
อะไรนะ
ก็ให้ตัวเนี้ยยาตา
โอ้ตรงๆว่ะ
ตาทองแดง
ออก หนูง่ายออกเรีย
ครับสวัสดีนะสวัสดีนะครับพี่น้องชาวช้างครับผมนะครับพ่อค้าแม่ขายผู้ข้างร้าน
ออกเรียหนะเลย ออกเรียหนะเลย เออเหาะนานที่เลิกกี่ออกเรียหนะเลยนะ
นะครับเราพนักงานเจ้าที่ทุกท่านทุกคน นะครับตามที่ได้แจ้งไปเมื่อวานนะครับวันนี้เราจะมีการนะครับเซ่นไหว้
ไว้ โอ้เหน็บไว้เอวเลยครับพ่อ
โลดโบทหนึ่งให้โลด
นะครับที่
ไว้สำหรับบ้วนน้ำหมากครับ
โบทหนึ่ง
พระดำนะครับเนื่องในวันนี้ก็เป็นวันแซนโดนตา
<laughs> ของดี ครับผมก็ถ้ามาที่ศูนย์โคตรศึกษาครับมาที่หมู่บ้านช้างก็จะได้
นะครับก็ถือว่าเป็นประเพณีปัจจุบันนะครับของพี่น้องชาวช้างนะครับ
ดอกเจตกจุเอกตกโบท
เจ้าที่ผู้ตานะครับ
เห็นคุณพ่อบุญ
ตกรวยสองกัง
นะครับในช่วงนั้นที่เราเคยไปประกอบ
มา ดีเลยว่า
เอ็กกล้วย
พิธี
นะครับ ตรงไหนที่มี
นะครับขณะนี้ก็
กล้วยไว้
พิธีกรรมพิธีการ
นะครับ9
กล้วย
ในการ
นาฬิกานะครับ
กล้วย
เส้น
ประมาณ20
ศาล
อยู่
นาทีตอน
ประกรรมที่
จูห้องได้
นี้ก็เรา
มี
ไอ้จูจะละ
ทาง นะครับตัวแทนของทางวัดหมอจังหวัด
เกี่ยวกับเรื่องช้างก็จะมีคุณพ่อบุญมานะ
เอา
สุรินทร์
ครับ
ใส่
นะครับก็จะมา
ท่านก็จะไปร่วมกิจกรรม
ยังใส่มอนเด้อกูเด้อ
นะครับเซ่นไหว้
ด้วยนะครับ
ปัจจัย
นะครับพร้อมๆกับพี่น้องทุกท่านนะครับช่วงนี้ก็
เพราะว่าทางสุรินทร์เราเองเนี่ย มีกิจกรรมในการเส้นศาลประกรรมก็ต้องมีท่าน
นะครับให้พี่น้องครับผมทุกท่านได้รอสักแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อ
หมอช้างนะครับท่านพ่อบุญมาไปด้วยนะครับผม
เราจะได้นะเซ่นไหว้ช่วงโอกาส
ว่าเบี้ยซ้ำก็ไม่
เดี๋ยว
นะครับ
เป็นหรอก
ก่อนที่เราจะไป
ผมนะครับถ้าท่านไม่
แซนโพนตานะครับที่
อนุญาตก็อยากจะให้เส้นนะครับพร้อมๆกันนะครับเนาะ
ศาลประกรรมช้างนะครับที่โครงการเรานะครับ
ก็
แล้วก็จะให้คุณพ่อนะครับ
อีกแป๊บนึงนะครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเดินทางนะครับที่นะท่านใกล้จะถึงแล้วนะครับก็
มาเส้น ศาลปูตานะครับศาลปูตาก่อนนะครับที่หมู่บ้านช้างนะครับ
ตอนนี้ก็ให้ทางนะครับ
มีศาลปูตา
คุณพ่อหมอ
ครับ
ถ้า
ช้าง
ศาลปูตา
พูดเคยปลองมัน
ครับผมนะครับหมอ ชมนะครับ
เฮ้ยเก็บลอง
คุณตาสักนิดหนึ่งนะครับ
ได้เงินภายหน้าทอง
ตอนนี้คุณ
เริ่ม
ได้ทอง
พ่อกำลังให้
เส้นไหว้ต่างๆ
ปนา
พรเลยครับ
ครับผมนะครับก็รออีกครู่หนึ่งนะครับก็จะให้ทางนะครับคุณ
เงินแสนได้แสนปรารถนาเงินล้าน รู้ทำมาค้าขายทำงานทุกสิ่งทุกอย่างขอเงินไหลมากองทองไหลมากินไม่ไหวใจไม่หมดต่อปีต่อชาติจงความสุขความเจริญ
ตาบุญมาใจดีครับผมเป็นท่านจะกล่าวนำในการเส้นไหว้ต่างๆนะครับก็แจ้งให้นะครับกับทางพี่น้องนะครับท่านได้
รุ่งเรืองในชีวิตหน้าที่การงานของเงิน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 เรื่อยๆเด้
รับทราบกันครับผมตอนนี้ก็ให้
สาธ
อ
ทุ
ุ
กอย่างกันก่อนนะครับก็รออีกแป๊บ
ขอพรด้วยตา
ได้รับพรจาก
หนึ่งนะครับแจ้งให้ได้รับทราบกันครับผม
หมอเสดียงอาวุโสนะครับคุณตาบุญมา
มีบุญตา
นะครับผม
มีความสุขความเจริญให้สุขภาพแข็งแรงก็เจ็บตัวอย่างป่วยคอยบุญจำนวนกับความไปเก็บในความเปียกว่าทำรวยปะทางเงินได้เงินปะนาทองได้ทองปะนาเงินแสนได้แสนปะนาเงินล้านได้ทำมาค้าขายทุกสิ่งทุกอย่างขอเงินไหลมากองทองไหลมากินไม่ไหวใจไม่หมดต่อปีต่อชาติจงความสุขความเจริญในรุ่งเรืองในชีวิตหน้าที่การงานของ
สาธุให้หนูได้ลูกสั่งนะตา
นิมนต์นิมนต์อยู่เรื่องตา
ครับเตรียมความพร้อมในการเส้นตายายก่อนนะครับศาลปู่ตาประจำศูนย์โคตรศึกษานะครับผม ก็ เป็นทีมของเจ้าหน้าที่นะครับผม
ระวังขอพรขอตังค์
ทำงานอยู่ณศูนย์โคตรศึกษาของเรานะครับ ก็ต้อง มาเส้นไหว้ก่อนนะครับ
ครับผมนะนาป้ายครับผมนะนะโบเฮ้ยนะนะโบเฮ้ยนะนะโบเฮ้ยครับ
ตอนนี้ครับท่านเจ้าหน้าที่ใจเงียมของเรายังคิดอธิษฐานว่าขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง แต่ซื้อใบเดียวแต่ขอ12 ล้าน ซื้อใบเดียว ขอ12 ล้านโอ้โหนี่คือมหัศจรรย์ สาธุเลยครับ
เตะลุยเตะลุย
สาธุ
ทางช้างเผือก
เก้าดอก จำเลยจำจำยังไงจำแล้วนะ
ตอนนี้เดี๋ยว
โมชาก็โมชาครับ
ใส่ชนะ
มาคว้าพูดแล้วชนะ
เป็นเครื่องบ่งบอกถึงตำแหน่งครับผมหมอเสดียงอาวุโสนะครับ ใส่เรียบร้อยแล้วต่อไปก็จะเป็นการทำพิธีในการ เส้นศาลตายายนะครับศาลปู่ตานะครับ
ลุกขึ้นเอาลุกขึ้นเอาสาธุอยู่เนี่ยจำรับเอ้ย
โอ้ยเนี่ยออกไงสับเลยเนี่ย
คนเจ้าวัดมาเด้อ
วัดมาจ่าหน่อยเนี่ยจ่า เนี่ยจ่าหน่อยปนาปนาแสนบุญตาไปบุญจ่าบุญมาไปวัดเจ้าพระบุญพระบุญมาได้นี่
เข้าศาล ตายาย
ตาโอ้ยรับใจมาจ่าเด้อ จ่ามาจ่าครบครบ
ครับโอ้ยคืออยู่แต่ทางในเลยครับผม ยิงครับผมแต่ครับเป็นได้ยุ่งไงครับผม
เป็นการเส้นศาลตายายก่อนนะครับเดี๋ยวหลังจากที่เส้นศาลตายายเสร็จแล้วก็ เป็นการเส้น ศาลประกำต่อนะครับเป็นการเส้นโพนตา นะครับบูชาบรรพบุรุษนะครับซึ่ง ทางพวกเราชาวช้างเองก็จะมีการเส้น ศาลปู่ตาศาลตายายแล้วก็ศาลประกำทุกปีนะครับผมในช่วง โพนตานะครับประเพณีแบบชาวกวยแล้วก็เขมรนะครับ
อ่อนก่อนเจ้าคุณะคุณเจ้า เจ้าก็ เจริญรุ่งเรืองคุณะคุณเจ้าเฮ้ย
เงินได้เงินชนะเงินล้านเงินล้านทำมาค้าขายทุกสิ่งทำงานเงินทุกอย่าง
เจริญรุ่งเรืองก็อาจเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป เจริญแล้วก็เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปก็น่าท่านเจริญก็อ่อนเจริญโตนอยู่
ขอเงินไหลมาคองทองไหลมาที่ได้ใช้เงิน
อย่างเงี้ยมันต้นมือใบอ่อนเอาเคนบาใบ
เจ้าเคเลนเท่าเนี่ยเลขที่โลเลย
รองโยวัดโยได้บอกกล่าวมากะ ตะบอกง่ายได้ทักทวงมาก่อนปัดเป่าเราจี้
เออมันไงออกไงจำไงคุณตาได้
เคยนอนเราสมสร้างไอ้อองไอ้ซ้ำเลยไงเนี่ยทำให้เขาเอ้ย ครับก่อนเจ้าเคยปฏิบัติบุกมาก็กระบบื้นเนื้อ ก็ สมสาเด้อสาธุสมสาเจียงแซ่สมสาโกยสมสาเจ้าที่คุณะ ศักดิ์สิทธิ์โอนเทินสาธุนี่ก็ดอกอาพงนี่ อาพงยิงชูญี่ปุ่นไปนะเฮ้ย ปลอดภัย
หัวหน้ากำลังเดินทางมาถึงครับผม
โนซายูแซนนมุให้สมสาตัวแทนของมะนาวหัวหน้าตัวแทนของเกรงนายเด้อลูกทำให้เขาสมสาปักรักษาคุ้มครองเอาเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานเราจี้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานประสบความสำเร็จในชีวิตอย่าเจ็บอย่าไข้ อย่าทักอย่าท้วงปกปักรักษาคุ้มครองสาธุราบรื่นทำงานราบรื่นอย่ามีอุปสรรคครับผมสาธุ เอาเส้นของเขาลูกเส้นนั่นเส้นเลยไปมาแล้วเส้นเลยไม่เป็นไรบนบานสารเปล่าลูก
เส้นก่อน
คน
ครับต่อไปก็จะไปเส้นที่ศาลประกำต่อนะครับ
ไปหนุ่ยใหญ่ไม่ต้องแม่ ครั้งเอ้ย ไปต่อไปก็จะไปที่ศาลประกำต่อหนุ่ยใหญ่ไอ้รับเลยแล้วกันนะกระทุ่งเน่าปกติจะในไอ้ดอกอัน
นะครับคนตาไปศาลประกำ
ก็ได้แม่ก็ได้ลึกมาจริงลึกจริง
ครับเดี๋ยวต่อไปจะไปเส้นที่ ตัวศาลประกำครับตัวศาลประกำ
อาจารย์ยงคุยเขาใจ ไฟเช็คด้วยไฟเช็คไฟเช็คออกมาหน่อย
พอบุญมาสองก็ต้องไปสองที่นะฮะ
คือตำแหน่งของคุณพ่อในระดับตำแหน่ง
<laughs> หมอเสดียงอาวุโสครับ
หมอเสดียงอาวุโสครับผมว่าเป็นรุ่นที่อาวุโสที่สุดช่วงณปัจจุบัน
ครับอาวุโสครับผม
ครับผม
โอ้
อะไรครับ
เอาของดีออกกันช่วยออกกัน
เอาของดีออกก่อน
โอ้โห <laughs> ครับตอนนี้พี่น้องควานช้างของเรานะครับก็มารอเส้น ศาลประกำนะครับแซนโพนตานะครับ เยอะแยะเลยนะครับพี่น้องควานช้างของโครงการแล้วก็พี่น้องชาวบ้านตะกลางของเรานะครับที่ นับถือนะครับ ศาลประกำนับถือประกำนะครับก็จะมาร่วมกันเส้น นะครับที่ ศาลประกำคือจุดนี้นะครับผม
มาหนูใหญ่มา เอาจะลงยูทูบเบอร์ได้บอกจะลงยูทูบเดี๋ยวจะลดดาวลง โอ้จะเห็นยังไง
มาแล้ว
พร้อมเพรียงเขาว่าเนาะ พร้อมเพรียงกันมากเลยครับสุดยอดสุดยอด แล้วก็บรรยายไปด้วยเสียงที่ได้ยินคือเสียงเสนงเกลียวเสียงซัง
นะครับเสียงเสนงเกลใช่ไหมฮะเสนงเกล
ครับผมก็เป็นเครื่องเป่าของหมอช้างเนาะ
ในสมัยก่อนนี่คืออะไร
สมัยก่อนเขาจะใช้ส่งสัญญาณบอกตำแหน่งนู่นนี่นั่นต่างๆแล้วก็เบิกป่าเบิกไพร
เวลาไปจับช้างป่าใช่ไหมไปคล้องช้างป่า
ครับใช่ครับผมถูกต้องก็ถือว่าเป็นความสำคัญเป็นองค์ประกอบจุดหนึ่งในการออกไปครองช้างถือว่าสำคัญมาก
ครับเป็นเสี ยงสั่งนะครับ
เป็นเสียงสั่งสั่งก็เป็นภาษาสวยสเนงเกลเขมร
ภาษาสวย สไน สไน
สไนซาลาวเนาะก็เรียกสามภาษาก็เรียกแตกต่างกันไป
นะครับ ครับผม
ครับตอนนี้ก็กำลังเปิดเป็นสเนงเกลนะครับเป็นการบอกกล่าวในการเส้นไหว้ช่วงนี้พร้อมในการเส้นไหว้ครับผม
เปิดในช่วงเวลา 9:30 น. ครับ เป็นสัญญาณเสียงบอกเวลาการแสดง
อันนี้ว่าเดี๋ยวไปดูท่านคุณพ่อหมอ นะครับในการ บอกกล่าว
ตาออกมาอ่อนในการผลิตประโยชน์ที่เปียกเจ้าพ่อจ่ามาเพื่อนในจ่ามาครบ
แจ้ง สาธุเอ้ย ไงเอ้ยกุศลตาตลอดปลอดภัยคุณอากุจะ
คุณนายจ่ามาเท่า เจ้ากินมาเป็นเส้นมาลืมเลย
อ่อนจาอ่อนล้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 น ล้นล้นจาล้นล้น เงินใหญ่ตาเงินใหญ่
จ่าจุงมาโทษนะมาเจ้าคุณอัน
นี่เป็นบรรยากาศนะครับผม
เสือพระบานมะนาวเด้อแต่ก็หา
ของเส้นของไหว้เยอะแยะเลยนะครับกินอิ่มน้ำสำราญ
มาไปนะเลย
นะครับ
บางครั้งก็อาจจะได้หมดเลยเจมเวลาคือจะไปปลาแล้วก็หานมไปนะหนูใหญ่
อิ่มน้ำสำราญ ยาโน่
ไปนึงเอ็นะเขาก็หันนึงฮะ หันนึงเด้
เยอะแยะมากนะพี่น้องควานช้างมากันพร้อมหน้าพร้อมตาพร้อมพี่น้องชาวบ้านทับลานนะครับที่นับถือที่
อซอยเด้ออะไรของ อะไรก็แซนก็ซอยเด้อครับ ซอยแซนเด้อปอแซนปอซอยเลยบ่โอ้นะครับไปแซนแล้วก็ลองสับเปลี่ยนมามูด
มา แสดงความกตัญญูครับผมครับต่อ นะครับก็
เกิดจานเกิดมอส่วนกลางเถอะ
พระกรรมนะครับ บรรพบุรุษของเราที่
โดแซนแล้วมอ
ล่วงลับไปแล้วนะครับ
ที่โดโทดะโทมอแซนกันแล้ว เนาะเสียง
ก็ผมขออนุญาตไปเส้นก่อนนะครับผมยังไม่ได้เส้นกับเขาเลยนะครับก็อย่าลืมติดตามกันนะครับคุย Channel นะครับผม ขอบารมีศาลประกรรมคุ้มครองทุกท่านทุกคนครับจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ เฮงๆร่ำรวยทุกท่านทุกคนครับ
ครับ